ปวดหลังเรื้อรังกินยาแก้ปวดกี่ครั้งก็กลับมาอีก เพราะว่าคุณไม่ได้ปวดเพราะว่าขาดยา แต่เพราะเลือดลมมันตีบตัน หมอจีนนะครับมีคำโบราณว่าผู้ทงเจอท่ง ซึ่งแปลว่าถ้าการไหลเวียนไม่สะดวกก็จะปวด กับคำว่าปู้หลงเจอท่ง ซึ่งแปลว่าถ้าร่างกายไม่ได้รับการหล่อเลี้ยงที่เพียงพอก็ปวด ดังนั้นนะครับ ในทางแพทย์แผนจีน ความปวดจะมีอยู่สองกลไกหลักๆ ก็คือ หนึ่ง คือการติดขัด คือเลือดและลมปราณไม่เดิน เช่น กล้ามเนื้อตึง เส้นเอ็นอักเสบ เลือดคั่ง หรือว่าถูกลมเย็นความชื้นเล่นงาน สอง การพร่อง คือร่างกายไม่มีพลังลมปราณและเลือดที่พอจะไปเลี้ยงกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น เช่น ป่วยมานาน ทำงานหนัก นอนน้อย หรือว่าอายุที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ บางคนนะครับเป็นแบบเดียว บางคนเจอทั้งสองอย่างพร้อมกัน เพราะฉะนั้นแค่กินยาแก้ปวด มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ มันก็เลยปวดเรื้อรังนะครับ แพทย์แผนจีนนะครับจะเริ่มจากการซักประวัติดูลิ้นจับชีพจร เพื่อหาว่าอาการปวดมาจากการติดขัด หรือว่าพร่อง หรือว่าทั้งคู่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะใช้วิธีการฝังเข็มเพื่อเปิดการไหลเวียนของเลือดและลมปราณให้เดินสะดวกขึ้น ครอบแก้วเพื่อคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ขับของเสีย หรืออาจใช้การนวดทุยหนา ยาสมุนไพรจีนเพื่อไปบำรุงนะครับ ถ้ามีอาการปวดเรื้อรัง อย่าปล่อยให้ปวดจนชิน มาตรวจเช็คระบบเลือดลมนะครับที่จินเจินคลินิก แล้วให้หมอจีนช่วยแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ แล้วจะรู้ว่าความปวดมันหายได้จริง ถ้าท่านใดนะครับมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับสุขภาพ แพทย์แผนจีน ฝังเข็ม หรือว่ายาจีน ก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีครับ